ทำบุญแล้วก็แม่รักก็สิออกเมือเด้อค่ะบัดทีนี้ พายุฝนเพิ่นเอี้ยนให้ วัดพิษโสภารามเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลจ้า เป็นวัดใหญ่ค่ะ เป็นวัดที่ชาวบ้านแก้งเหนือ บ้านเรืองอุดม บ้านเรืองอุดม บ้านคำม่วงค่ะ เพิ่นสิอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ แต่ว่าก็สิแยกเป็นสามหมู่บ้านค่ะ ดั้งเดิมแล้วเพิ่นก็เป็นบ้านเดียวกันค่ะ ตอนนี้ขากลับเนาะค่ะ ก็ถ่ายบริเวณวัดให้เบิ่งเนาะค่ะ ที่จริงวัดเพิ่นน่ะกว้างเด้อค่ะ กว้างแรง แม่รักก็สิถ่ายเป็นบางส่วนให้เบิ่งค่ะ วัดเพิ่นใหญ่ใหญ่ค่ะ พระภิกษุสามเณรแม่ชีผ้าขาวหลายค่ะ แล้วก็ที่เห็นนี่คือเจดีย์ที่หลวงพ่อใหญ่เพิ่นเก็บ อ่า เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเกาะค่ะ กระดูกนะค่ะ เพิ่นเอิ้นอิฐบ่ค่ะ คือหยัง จักมื้อสิแม่รักสิพาเขามากราบค่ะ นี่ถ่ายเข้าไปนี่คือวัดเก่าค่ะ บ่แม่นวัดเก่าวัดในค่ะ ที่เราออกไปเมื่อกี้เป็นวัดนอกอาคารใหม่ ตอนนี้ก็สิออกเมือแล้วเด้อค่ะ มาชมวัดนำกันเนาะค่ะ ตรงนี้ประตูทางออกค่ะ วันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ